พระอาจารย์สามทีงามๆนะครับ สาม พระอาจารย์สามทีงามๆนะครับ หนึ่งสองสาม
บูชาเบื้องหน้าสำหรับบวงสรวงพิธีณการบัดนี้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ
ขอเชิญทุกท่านนะครับพนมมือขึ้นพร้อมกันเราได้เดินครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุสาสน์อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อาหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชุลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธภัตติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถด้วยเดชอำนาจแห่งนมัสการซึ่งวิมุตติสารโสธิยากรวัตถุทั้งสามไตรพระสิริสวัสดิ์นิราชภัยจงบังเกิดมี ทั่วสถานมณฑลพิธีณมูลนิธิร่วมกตัญญูสำนักงานบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ข้าพเจ้าจะขอประกาศอัญเชิญชวนบานทั้งพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระเพลิงพระพายพระแม่คงคาอีกทั้งเทพเจ้าเหล่าเซียนทุกดวงพระญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ยังคงสถิตสถานอยู่ณมณฑลนี้ขอทุกๆพระองค์จงทรงมีสมนาหารเสนนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สุยิทังมังคลันทา นิ โมทันตุโมทิตัง ขี ริสิขารตเต จันตริเค วิมานเน ที ตรุวนาคาเน เทหะวัตุมหิเข ตเท วา ชละทละวิสเม ยะขะ คันทัพพนา คา ติทันตา สันติเก ชัย
ที่ไหน
สาธุกา
ที่ไหน นั่งปลกนั่งปลก
ระกาโล
สี่ทิศนั่งปลกสี่ทิศ
อายังพระทัน
นั่งปลกสี่ทิศ
ตา ชัย สาธุกา ธุกา ระกา โล อายัมพระทั วันทิตวา อาจาริยปาทังเมสการิยะสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาศสันติ สิริเทพาเอยาวิโยธยามังมหิอินโทจาพรหมโนจาเสยทีทังทิโตจาสุรโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโกจาเป็นพระอินทิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์ในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทรงพระนามพระเจ้าเก้าตือพระพุทธรูปปางประทานพรอุ้มบาทและรูปเหมือนพระสุเมธาธิบดีณมณฑลสถานลานอเนกประสงค์ใหญ่สำนักงานบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู ท่านด็อกเตอร์ปีพิธีนี้ขอให้ทุกท่านนั้นจงมีความสุขสำราญในทุกอิริยาบถทุกการมือพ่อทุ่งประหลักแปลงห้วยระแหงสวนไร่นาสิ่งคอนรุขาวาดินมานเนาสถานลัดดาวันตินชาติสัพพภูมิละเมาะเทพรักษาสิงคฤหาสถานอาจทุกแห่งหนทั่วตำแหน่งที่นอนนั่งเนาเตียงตั้งสุมทวารลับลาชมาลีผู้ที่เพียรจำนงเนียนน้อมเคารพเมี่ยงบาครบมินบางสัพพวาวราผลสัพพสุคนทั้งจังหวัดเชียงใหม่ และพระพุทธรูปปางประทานพรอุ้มบาทขนาดหน้าตัก สี่สิบเก้า นิ้วเพื่อนำไปประดิษฐานณศาลาอเนกประสงค์วัดวังกะชายตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทได้รับประทานรัศมีสีใสสดแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประทานอิทธิฤทธิรัศมีให้ปรากฏให้มีความงดงามรุ่งเรืองสดใสไปประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งใดก็ขอให้มีทั้งเทวดาและมนุษย์มาบูชามิได้ขาดด้วยพระฉัพพันธรังสีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประสิทธิ์ประสาทไว้ในพระพุทธรูปทั้งสองพระองค์และรูปเหมือนที่จะได้บรรจงเททองหล่อให้บังเกิดความสำเร็จในวันนี้ซึ่งถือเป็นการดิถีเป็นการนำพาบุญกุศลทั้งโอเทสโกมังครฐานังมังครันตังนามามิหัง ธัมโมโยมังครถีนังมังครังอิติวิสุตโตเทสโกมังครฐานังมังครันตังนะมามิหังและมนุษย์ทั้งหลายผู้ต้องการมงคลและกระทำประโยชน์อันเป็นมงคล บัดนี้ท่านด็อกเตอร์รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองฤทธิ์ท่านสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูจารย์อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระทายพระแม่คงคาเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าของมณฑลสถานอาคารมูลนิธิร่วมกตัญญูอีกทั้งเหล่าเทพยดาเจ้าเหล่าเซียนทุกดวงพยานที่สถิตอยู่ณมุมให้ทุกท่านนั้นจะประกอบกิจการงานสิ่งใดขอให้จงได้สำเร็จผลสมความปรารถนา
ออกออกหนึ่งสามเหรอจริงเหรอ
แบบนี้นะครับ ที่ใดที่ปักแล้วไม่ต้องปักซ้ำก็ได้นะครับให้ท่านเดินเวียนเป็นทักษิณาวัตรนะครับแล้วก็มาปักทางด้านเบื้องขวาของผู้ประกอบด้วยท่านดรบินบรรลือฤทธิ์ท่านดรเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมทั้งด้วยท่านสมศักดิ์ปาลวัฒน์นะครับ ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูรวมถึงคณะผู้บริหารบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมใจกันมาเพื่อประกอบวันในการครบรอบวันรำลึกถึงคุณพ่อสม เกียรติสมสกุลรุ่งเรืองผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับซึ่งถือว่าการเททองหล่อพระพุทธปฏิมาประธานให้ทุกคนได้กราบไหว้บูชานี้อานิสงส์ทั้งหลายจะได้ส่งถึงซึ่งแด่ท่านไม่ว่าจะสถิตอยู่ในยังทิพยสถานวิมานแห่งใดก็ดีขอให้ท่านนั้นจงได้รับบุญกุศลและก็ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมกันในคราวครั้งนี้กุศลทั้งหลายจะส่งถึงซึ่งแด่ปิยชน
ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเชิญท่านดรรัตนานะครับประธานมูลนิธิ เอามาจุดธูปเทียนนะครับจุดธูปเทียนนะครับ
ยาอายุวัฒนะจึงได้มีการปรับเปลี่ยนใช้ธูปนี้เป็นตัวแทนของพระอัคนีเทพหรือองค์พระเพลิงโดยมีคติความเชื่อเดียวกันว่าหมายใจให้ท่านนั้นชำระล้างมลทินหรือสิ่งปนเปื้อนที่ติดต้องอยู่กับเครื่องสังเวยนั้นให้สะอาดหมดจดก่อนที่จะได้ถือนำขึ้นถวายต่อเทวดาเช่นเช่นกับคติของศาสนา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมัง สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
โยนิวันตันตสัพพะโล เวนันตโตมาเตภะวันตันโยโตเน เยโยนิวันตันตสัพพะโลโก ยันตโตมา ภวะโต ภะวะอภิวาทนาเสเรสเนจัง ธรรมจายโนจัตตาโน มามันตันเตอายุวันโนสุขัง ภะลังรัตนันตยานุภาเว รั นาสยเตจัสสะโสกโล ปยังเวตันโตตันตันโตสมะภวามันสัพนางกลังลางกันกันตามไป วตาตาปะตังคานโน ภาเวนัสนาตอนเทียภวันตุเต
อาเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้หลวงพ่อสมเด็จมอบนะครับ หลวงพ่อรับนะครับ สมเด็จมอบนะ ถวายเลยนะอ้าวถวายหลวงพ่อสมเด็จครับ อ้าวถวายหลวงพ่อสมเด็จครับ เอ่อ ประเทศอินเดียครับ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าแล้วก็หนึ่งครับ เอาพอแล้วช่างภาพเอา